คือผมไม่เข้าใจอ่ะ คุณไปทำเพื่ออะไรอ่ะ
มึงทำไปทำเหี้ยอะไร
คุณออกเพราะไม่ได้ชาลอตคือผมมือไว ผมปักหมุดฮีโร่อย่างซะไว และทำไมคุณไม่ปักหมุดล่ะ และมาหาอย่างนี้ว่า โยนเกมถ้างั้น หมดคำจะพูดว่ะ โอเค นี่การรีวิวฮีโร่ตัวใหม่ของ ROV ครับผม ชาลอตไปดูในเกมกันดีกว่าครับ อือหือ แม่งออกจริงๆว่ะ ยีน่า คุณทำตัวสะทุนน่ะ โอ้โห หมดคำจะพูดจริงๆ แม่เกมนี้เล่นกัน 4 คนผมจังหวะนี้ครับโดโมมินาซังครับผมสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ Off กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมน้องก็จะทำการรีวิวฮีโร่ใหม่นะครับผมวันนี้ก็ใครที่ยังไม่เก็บครบแต้มสะสมนะผมไปรีบกดซะผมเพราะว่าวันนี้ 75 แต้มได้ฟรีครับผมนะก็การันตีชาลอตนะครับผมนะกับฮีโร่ใหม่ที่เข้ามานั่นเองเป็นตำแหน่ง fighter นั่นเองนะครับผมเนาะก็นะครับผมเนาะก็เป็นตัว fighter ที่ ผมไปลองใน HOK มาแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ครั้งนี้ผมก็แปลกตาหน่อยผมขอไปเล่น jungle เลยแล้วกันว่า damage จะหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ครับผมเนาะแต่นี่คือ item เนี่ยผมยังไม่ได้ปรับนะ ก็จะเอาตามที่เกมเขาตั้งไว้นะครับผม มาครับ skill 2ครับผมเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็เมื่อเก็บ passive นะครับผมเนาะก็จะทำการติดสัญลักษณ์เหมือนรูปดาวตะกี้นี้เลยนะครับผมเนาะเพียงแต่ skill 1ที่ปาไปนะครับผมเนาะก็ต้องให้โดนนะครับผมที่จะทำการ stack ได้ครับผมและ skill ที่มันเป็นรูปดาวเนี่ยจะสามารถเด้งเลือดได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ป่วนหรือทำตัวยื้อ fight ได้นะครับผมก็ตามสไตล์ fighter เลยนะครับผมเนาะ ซึ่งตามต้นคลิปเนี่ยผมก็ขออนุญาตบ่นแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำการกดปักหมุดฮีโร่ก่อนนะครับผมเนาะเวลากดพร้อมเนี่ยผมจะรีบกดตัวแรกของเกมเลยปักหมุดเลยแน่นอนกดได้ชาลอตแน่นอนและทีนี้ครับยีน่าครับผมเนาะ ขอชาลอตนะครับซึ่งผมก็ไม่ให้นะผมก็บอกว่าผมมือไวเนี่ยตามนี้เลยในช่องแชทเลยนะผมนะแล้วพูดว่านะคะด้วยนะผมก็เลยเอาว่าผู้หญิงแล้วก็กูออกบายอะไรอ่ะคือเพื่ออะไรอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เหลือ4คนนะผมตอนนี้โอเคครับผมนะเราเวล4พอดีเราดู ulti ก็ ulti เป็นการ รูปดาวแล้วก็ stun นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคเราจังหวะสวยๆแต่ว่าได้ไม่ได้ครับผมฝั่งตรงข้ามแม่งก็อยู่หลังป้อมก็หาจังหวะไม่ได้เพราะว่าตัวนี้คือ skill หนีมีแค่ skill 2นิดเดียว ถ้าจะเข้า fight คือต้องเข้าให้สุดนะครับผมนะก็คือข้อเสียตัวนี้นั่นเองแต่เวลายื้อ fight ก็สุดยอดนะครับผมนะ very good มาครับเดี๋ยวเราดู ulti สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเราขอตีลัสเลเยอร์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็นะครับผมเนาะก็อยากจะฝากเตือนนะผมใครที่อยากเล่นชาลอตก็เข้าใจแล้วครับว่าช่วงนี้ชาลอตกำลังเกลื่อนกำลังมาแรงนะผมอยากลองเล่นอะไรเงี้ยก็วิธี trick ครับผมนะ ทำการปักหมุดฮีโร่ซะเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างสุดอยู่แล้วทำการอย่างนั้นซะที่จะได้เล่นนะครับ ก็นั่นแหละ ก็หมดคำจะพูดกับยีน่าครับผมเนาะก็ทำตัวสะทุนหมาครับผมเนาะขอแยกพูดคำหยาบแล้วกันนะ <laughs> ทำให้สังคมเกม ROV มันแย่ก็อย่างเงี้ยแหละ เพียงแค่ไม่เล่นชาลอตก็ทำการออก AFK ได้หมดคำจะพูดจริงๆว่ะ <laughs> โอเคครับผมนะ แต่ประมาณช่วงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวชาร์ลอตเนี่ยผมแนะนำนะให้เป็นการออกจอกเกาะร้อยซะมากกว่า เพราะติดคีรู้สึกว่าผมลองมาแล้ว มันไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ เจาะเกาะร้อยดีกว่าเอาผมเนาะแล้วก็เป็น Spear of Longinus นะผมลด cooldown มาตอนนี้เจอฟอเรนโนจังหวะนี้ครึ่งหลอดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้อีลินก็ผมอยู่ข้างล่างครับผมจังหวะนี้รอจังหวะนี้ปา skill หนึ่งโดนไม่โดนอยู่ครับผมเนาะโอเคขอไม่ได้เว้ยมันหนีไปแล้วแล้วก็มี ulti ด้วยผมไม่สามารถเข้าไปได้นะผมเนาะ แล้วก็การเล่น jungle รู้สึกว่าก็จะช้ากว่าชาวบ้านนะแต่ว่าก็ยังเล่นได้นะผมเนาะ โอเค ก็ถือว่าลองแปลกๆหน่อยละกัน ชาร์ลอต jungle มันจะช้าหน่อยครับผมเหมือนอารมณ์เหมือนการเล่นเอมิลี่นั่นเองหรือฟอเรนติโนนั่นเองนะครับผมนะแต่เวลาของแรงก็แรงนะครับผมนะ ulti ได้ข่าวว่า ulti cooldown น้อยมากเลยนะ ผมก็แบบเอ้ยน่าสนใจดีเว้ยเวลากด skill จะได้กดย้ำๆซ้ำต่อเนื่องมาครับเดี๋ยวจังหวะนี้ทางของชาร์ลอตฝั่งตรงข้ามยังไงครับผมรอทำจังหวะสวยๆแล้วตอนนี้อยู่ตรงนั้นนั่นเองจ้าเอ๋วัยรุ่นเจ้านี้ยีน่าลำนะผมเทเอเคซะด้วยแล้วเก็บ kill เรียบร้อยครับผมแล้วก็โดนมังกรเล็กตายครับผมเนาะเนี่ยครับสังคมเกมไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยแหละตอนนี้ผมเหลือ4คนละ เบื่อครับผมเบื่อการที่เจออย่างนี้ก็ไป มาครับผม รอโอเคนาที4แล้วเอ้ยเพิ่งเห็นนาทีที่4แล้วมีรูปดาวตอนคืนด้วยแหมบั๊กซะด้วยจังหวะนี้ เกมบั๊กเฉย <laughs> โอเคครับดันเป้าครับผมนะจิ้มไปจิ้มไปต้องเจาะเกาะเท่านั้นนะครับผมนะก็แนะนำให้ประมาณเท่านี้ก็ถือว่าโอเคเลยมาครับผมตีก่อนตีก่อนตีไปจังหวะนี้เอาจังหวะนี้ก็ผมป้อมยังไม่แตกเรียบร้อยครับผมนะเอาตอนนี้กด ulti stun ไปไม่โดนแล้วตอนนี้ขอทำการ combo skill ไปมาจังหวะนี้ชาลอตจ๋าชาลอตจ๋าขอ skill หนึ่งไม่โดนแล้วตอนนี้ผมมา stun ไปเรียบร้อยครับผมนะไม่ใช่ stun นั้นดิ passive ดุบดาวครับผมนะเก็บ kill เรียบร้อยครับผมนะโอเคผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกันแม่ เอาซะเลยโอ้ยอีลินครับผมมันปาวงใส่ผมพอดีเป๊ะเลยกลับบ้านเอาไอไปอยู่หลังป้อมดีกว่า เอ้ยมีฮิวนี่หว่า เดี๋ยวนะเราดู skill แล้วผมนะอ่ะถ้าเลือด low ประมาณนี้ก็ผมนะถ้าปาโดนไปแล้วก็ passive รูปดาวผมเนาะเด้งเลือดประมาณ390หน่วย น่าสนใจดีผมไม่ต้องกลับบ้านเลยนะผมเนาะ ตีเด้งเลือดไปก็ถือว่าแบบโอ้ยอิสระของคุ้มแล้วไม่ต้องกลับบ้านแล้วนะผมนะ สบายเลยทีนี้ ตีไปครับผมนะ แต่ต้องปาหนึ่งให้โดนนะถึงจะทำได้ passive เนาะโอเค เป็นการโจมตี2ครั้งนั่นเองนะครับผมต้องโดนทั้ง skill 1 skill 2แล้วตอนนี้ฟอริโนลามว่าผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ชาลอดจังหวะนี้โดน stun ใส่ผมแล้วตอน stun ใส่ผมด้วยกันแล้วตอนนี้ต้องถอยออกไปก่อนไม่รอดไม่ไหวจริงๆมาครับเด้งเลือดก่อนแล้วกันนะปาให้โดนจังหวะนี้แล้วก็เก็บ2 stack ครบเรียบร้อยโอ้โหเนาะเป็นการ ปา skill passive นั่นเอง ดูจากข้างล่างได้ก็ของตรง passive ของไอ้คนนี้ตอนนี้โอ้โห flicker โยกเลยจังหวะนี้ลงทุนจัดจังหวะนี้ขอสวนแล้วกันโอ้โหมันสวนแต่ว่ามันถอยหลังแม่เชิงมันดีจริงๆว่ะไอ้ของอีลินเวอร์จัดๆเลยว่ะมาครับปา stun ใส่แล้วตอนนี้ผมยีน่าโอ้โห flicker โยก AFK ด้วยซะด้วย นี่ bot ก็โหดเหลือเกิน นั้นครับผมนะผมไม่อยากจะพูดกับมันนะ ไปช่วยข้างบนดีกว่า เทลกันนากับบอดัม ไม่ได้ขึ้นเลนบนสนาน โอเคครับผมปา stun ใส่ครับผมเนาะให้เก็บ2 passive ครับผมเนาะ2ครั้ง ตัวมันก็เล่นง่ายนะเล่นก็ง่ายกว่าด้วยโอเคตอนนี้ผมฟอริโนจังหวะนี้โอ้โหได้ไอพสดก็ไปแต่นี้โดน stun ไปจังหวะนี้แล้วฟอเรสซองของทางอาญาแล้วผมแล้วก็กดของวีคไปยังยื้ออยู่ผมเนี่ยยื้ออยู่ยื้อสุดความสามารถถอยดีกว่าอ้าวมีฮิวพอดีจังหวะนี้รอทำจังหวะสวนแล้ว ulti โคตรสไวจังหวะนี้ก็ผมลาวิวลึกจังหวะนี้กดไปเรียบร้อยผมแล้วเก็บ kill ไปก็ผมเทลอาณา เลนบนครับผม creep มีพอดีแต่น่าจะไม่ทันครับผมแต่ตอนนี้ฟอริโนเลือด low มากขอปา stun ใส่อ้าวมันสวนจังหวะนี้อ้าวเรียบร้อย ulti ใส่เรียบร้อยก็ stun ไปแล้วอาญาบอกว่าอยู่คนเดียวโดดเดียวได้ double kill ไปครับผมเนาะเก็บ kill ไป2ตัวเลนบนมีพอดีจังหวะนี้ครับผมเนาะโอเคปา stun ปา passive โอเคครับผมเนาะรอ skill 2สักแป๊บหนึ่งไม่โดนเว้ย skill นี้โหถ้าไม่โดนก็คือมันจะ reset เลยครับผมเนาะหรือมันก็พลังไอ้ passive ของนั้นหมดเวลาพอดี นะครับ โอเค น่าสนใจดีฮีโร่นี้แต่ต้องรีบกดให้ทันนะปักหมุดฮีโร่ไว้ปักหมุดฮีโร่ไว้หรือเล่นลงแรงอย่าให้ auto ban แล้วก็ อย่าให้โดนแย่งก็พอนะครับ first pick ไปจังหวะนี้ขอให้ได้ขอให้โดนนะสำหรับท่านผู้ชม โอเค ช่วงนี้มันก็จะเกลือนหน่อย นะครับ <laughs> เฮ้อฮีโร่ใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละ เหมือนผมแหละไม่ต่างกัน โอเคผมปาพบเรียบร้อยปั๊บปั๊บปั๊บโอเคนี่เป็นการเอ๊ะเป็นกลางเกมหลังๆมารู้สึกว่าฟาร์มไวขึ้นนะ น่าสนใจดีลองตีโอ้ตีไม่ทันเว้ยโอเคก็ถือว่าได้เงินอยู่มาครับไปช่วยเลนบนเลยดีกว่า เลนกลางดันเลยดีกว่าโอเค โอเคครับผมเนาะเลนกลางได้เรียบร้อยเทลนาฟรีสปอร์ตไปแล้วตอนนี้บาวดัมไปช่วยโอเค บาวดัมยังยื้ออยู่ โอเคครับผม เอา Dark Slayer ได้เลยจัดไปวัยรุ่น ป่า skill หนึ่งก่อนโอเค ถ้าเก็บ2 stack ทั้ง skill 1 skill 2ก็ทำพาการ passive ได้นะโอเคเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณนี้แล้วครับเนาะเอ้ยแต่ฟาร์มไวนะไม่ใช่เล่นนะโอเคถือว่าเล่นป่าถือว่าผ่านอยู่ ไม่น่าเกลียดต้นเกมอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้ากลางเกมมาก็การันตีครับผมนะมันยิ่งโดน cooldown ขึ้นตอนนี้ผมทางของฟอเรนติโนหรือ CHARLOTTE ครับผมเนาะเลื่อนฟิกโกโลจังหวะนี้และอาญากหนีไปแล้วโอ้โหวิ่งหนีซะเหลือเกินเลยครับผมอ้าวเดี๋ยวตอนนี้หลุดครับผมลาวิวจังหวะนี้ออกฟิกเกอร์โหเข้าหลังป้อมว่ะ แม่ ตอนนี้ฟอเรนติโนลำไปลำมาตรงกลางครับผมจังหวะนี้เทลอันนาคนนั้นเทลนารู้สึกว่าฟรีอีสปอร์ตอยู่แล้วตอนนี้เก็บ kill เรียบร้อยของทางของอาญาฟอเรสซองแล้วกดวิกไปแล้วตอนนี้ผมขอทำการหลังไดป้อมจังหวะนี้ครับผมนะโอ้แต่ว่าทางของอีลินนะครับผมนะยังจับให้อาญาก็ผมขึ้นหัวได้แม่ไม่ทันจริงๆตอนนี้ก็ผมโอ้โหเรียบร้อยผมเทลครับผมแห่งรังแห่ง late game ว่าจังหวะนี้ตายเรียบร้อยแน่นอนนะผมอีลินทางของอาญาฟอเรนติโนมาพอดีจังหวะนี้นางกันจะไม่เข้า fight ก็ผมถอยเอาไปก่อน เสียดายครับตะกี้นี้ หิวไปหน่อย เพราะตัวนี้ผมบอกแค่นั้นนะครับว่าข้อเสียคือตัวนี้มีแค่ skill หนีแค่ skill 2อย่างเดียว ถ้าจะหนีได้คือต้องเก็บให้ได้เก็บ skill นี้ให้ก่อนนะผมแต่มันก็ออก skill นิดเดียวเองครับผมเนาะตอนนี้โอ้โหโดนงัดจังหวะนี้ CHARLOTTE เรียบร้อยผมเนาะเก็บ kill เรียบร้อยผมสวยงามสวยงามจริงๆรู้สึกว่า ulti เนี่ยถ้าได้กด ulti แล้วตอน stun เนี่ยก็ passive ก็จะเด้งด้วยนะผมเนาะทำให้การ ฉับของตัว passive ของละอองดาวผมเนาะทำให้โดน damage ด้วยมาครับโอ้โหฟอริโนแล้ว passive โอ้โหอายากดขึ้นหัว โอเคถอยได้ครับผมเนาะ เลนกลางไม่ได้โอเคเลนล่างได้ไหมเลนล่างได้ไหมน่าจะไม่ได้ครับผมเนาะ creep หมดพอดี กดดันไปครับผมเนาะ มา ตอนนี้โอ้โหแล้วตอนนี้ฟอริโนล้ำหน้าอาญาฟอเรสสองจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วผมเนาะแล้วเก็บ kill ไปฟอริโนแล้วกดของทางอาญาไปแล้วตอนนี้ลาวิวอยู่คนเดียวเรียบร้อยแล้วผมแล้วเก็บ kill ของลาวิวไปแล้วอีลินจังหวะนี้อยู่ข้างหลังป้อมแต่ก็เข้าไปไม่ได้ครับลึกไปแล้วเสียแล้ว โอเคแล้วตอนนี้อ้าว CHARLOTTE จังหวะนี้ยังไงไม่เข้าเว้ยแต่มันก็เคลียร์ creep อยู่อยากเข้ามากเลยตอนนี้โอ้โหกด ulti มาถอยดีกว่า กด ulti คูด้วย กลับบ้านดีไหมไม่กลับดีกว่า ไป ขอไปเด้งเลือด creep ป่าดีกว่าผมยังไม่กลับบ้านนะเอาตรงนะตั้งแต่ตอนที่ผมตายเนี่ย <laughs> เนี่ยเด้งเลือดโคตรแรงครับผมเนาะถือว่าผ่านนะผมเนาะสำหรับตัวฮีโร่ใหม่เล่นง่ายด้วย ใครยังไม่เก็บไม่ครบก็รีบเก็บครบนะครับผมก่อนที่จะหมดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมนะ มาต่อไปผมออก damage ดีกว่า ไม่น่าจะออกดาบแดงเพราะฝั่งตรงข้าม damage แรงครับผมเนาะ ต้องคอยยื้อหน่อยแต่ตอนนี้โอ้มันก็ค้ำไฟบายพิซซันไปจังหวะนี้ครับผมบอลเลนกดขี่เรียบร้อยครับผมนะแล้วตอนนี้เก็บ2ตัว2หน่อดูเหมือนว่าอีลินแม่งเลือด low จังหวะนี้กด flicker หนีไปแล้วตอนนี้เทลอนาทำจังหวะอยู่เรียบร้อยของดอมิเนติงไปแล้วลาวิวจังหวะนี้เลือด low มหาศาลจังหวะนี้เก็บ kill เรียบร้อยแล้วทางของชานอนขอทำการ stun ใส่ครับผมแล้วกด passive ไปและเรียบร้อยครับผมเนาะเก็บ kill 5ตัวเลยครับผมเลนล่างมีป้อมมี creep พอดีน่าจะได้เลนล่างแน่นอนครับผมเนาะ X ไปครับผมเดี๋ยวรู้สึกว่าจบได้แน่นอนหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้นะครับผมดันป้อมนะผมเลนล่างเรียบร้อยแตกครับผมมาคลิปมีพอดีจังหวะนี้มาจบแน่นอนครับผมเนาะ จบได้แหละโอเคเอ้ยมีการในเรื่องผม passive โดนใส่ของทางป้อมด้วยครับผมเอ้ยน่าสนใจว่ะ เอาเลื่อนนะเนี่ยเพราะที่ทำทีของ damage ได้เนี่ย เออเว้ย ผ่านครับผมเนาะฮีโร่ CHARLOTTE ครับผมโอเคผมนี่คือการรีวิวฮีโร่ใหม่ที่เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่เข้าร่วมกิจกรรม 5v5 Day ครับผมแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมเยอะมากผมสามารถไปเล่นได้เยอะเลยนะครับโอเคครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้กับการรีวิวฮีโร่ใหม่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe ที่รีวิวกดติดตามเตือนเพื่อพี่ใหม่กันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเนาะ โอเคก่อนคลิปมามาดู พวก AFK นะครับผมเนาะยีน่าครับ3,200 ตา ตามนั้นครับผมเนาะอย่าทำตัวสะทุนมากครับผมเนาะโอเคบ๊ายบายครับผมนะกด report เลยเรียบร้อยครับ6คะแนนไปเนี่ยสังคมเกมไม่ดีเพราะคนมีคุณอยู่ bye bye ครับผมเนาะ bye bye ครับ